นี่คือเกมห้ามตอบเหมือนผม ภาค 3 และคำถามแรกนะครับ จงบอกชื่อทีม Big Six ในพรีเมียร์ลีกมา 1 ทีม ให้เวลาคิดใน 3 2 1 ใครตอบแมนซิตี้ตกรอบนะครับคำถามที่ 2 จงบอกชื่อทีมชาติที่ได้ไปบอลโลก 2026 มา 1 ทีม ให้เวลาคิด 3 2 1 ใครตอบบราซิลตกรอบนะครับ และคำถามข้อที่ 3 นะครับ ให้ทุกคนบอกชื่อนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับมา 1 คนใครก็ได้ ให้เวลาคิดใน 3 2 1 ใครตอบเอ็นโกโลกองเต้ตกรอบนะครับ ข้อ 4 จงบอกชื่อนักเตะที่เคยเล่นให้ทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดมา 1 คน ให้เวลาคิดดีๆใน 5 4 3 2 1 เฮ้ย ใครตอบหลุยส์ฟิโก้ตกรอบ ไม่แน่ใจว่าข้อนี้สังหารหมู่หรือเปล่า แต่ใครผ่านไปได้อย่าไปตกม้าตายข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายครับ จงบอกชื่อทีม Big Six ในพรีเมียร์ลีกมา 1 ทีม แต่ห้ามเอาซ้ำกับรอบที่แล้ว ให้เวลาคิด 3 2 1 ใครตอบแมนยูตกรอบนะครับ